วันนี้เราก็มาเจอลูกค้ายืดผมเช่นเคยนะคะ คือร้านนุชเนี่ยจะเจอลูกค้ายืดผมค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ อันเนี้ยตีเป็นว่าผมเหมือนสุขภาพดี 100% นะคะ เพราะว่าสีผมเนี่ยจะเหลือที่ปลายผมแล้วเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ตัดออกไปเนี่ย แต่มันก็ยังไม่หมดหรอก มันก็จะแบบมีสีๆเหลือบ้างละค่ะ คือผมเนี่ยเป็นขนาดผมเส้นกลางนะ แต่ว่าหยิกค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าหยิกแบบเอาลงยากมาก นุชเลือกน้ำยายืดที่แบบสำหรับผมแข็งแรงแล้วนะ แต่คือเอาแทบไม่ลงเลยค่ะสำหรับผมที่แบบ หยิกๆอ่ะ อันนี้คือทำยืดแล้วก็ทำเคราตินสดทับนะคะ เพื่อเป็นการบำรุงแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยนิ่มนุ่มคือแบบ ดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือตัดแต่งทรงแล้วนะจ๊ะ มันก็จะดูแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันยังไม่เป็นทรงนะคะ เดี๋ยวเราก็ยืดไปแล้วก็เดี๋ยวตัดแต่งทรงอีกทีหนึ่ง อันนี้คือเป่าจบงานนะคะ หลังจบงานแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาไดเก็บงานไล่ความชื้นนิดนึงนะคะ ผมเอาลงค่อนข้างยากจริงๆ ทิ้งน้ำยาไว้นานแล้วนะแบบ นะคะ ผมเวลาสระเองก็คือจะประมาณนี้นะคะ ก็คือโคนผมลงได้ประมาณนี้นะคะ เคราตินสดเนี่ยช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ ทำให้ผมนุ่มขึ้นนะคะ นี่ก็คือไดร์เก็บงานแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นผมบ๊อบซอยๆนิดหน่อยนะคะ มันจะมีปลายๆบ้างที่ยังมีสีอยู่ก็คือจะแห้งๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็บำรุงไปเลยนะคะ ยังไงก็ใครสนใจนะคะ จองคิวได้นะจ๊ะ ร้านนุชจะรับลูกค้าจองคิวเท่านั้นนะจ๊ะ